เพราะผมเจอของแข็งเข้าให้ละ
Double kill.
มาดิ นี่ไงผมโดนแน่เลยว่ะ ผมโดนแน่เลยว่ะ
Double kill.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่กับเกม Free Fire แล้วนะในปี 2568 โอ้โห จะเข้าปีใหม่แล้วด้วยนะครับ ก็คือจะบอกว่ามีน้องๆเนี่ยร้องขอกันมาเยอะนะ ก็คือแบบถามกันมาเยอะมากเลย อยากเห็นพี่โชว์เนี่ยเล่น Free Fire ให้ดูครับอยากเห็นพี่กลับมา run วงการ Free Fire ที่พี่เลิก run ไปเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้เห็นผมเล่น Free Fire กันมานานแล้วผมจะกลับมาเล่นแล้วนะครับ และก่อนอื่นเนี่ยที่จะไปดูคลิปนี้กันเนี่ยขอกำลังใจคนละ1ไลค์เท่านั้น แล้วก็คนละ1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการที่จะทำคลิปออกมานะในเกม Free Fire
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
มาครับผม
I'm the good boy.
เฮ้ยมันพูดเชี่ยแรงหนาวะเนี่ยเสียงตัวละครปิดไปเลยโอเค
Don't believe Shiro.
เฮ้ย
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
มันยังพูดอยู่ โอเคไม่เป็นไรผม จะบอก
Don't believe Shiro.
เฮ้ย
When it comes to the Garcias,
มันจะพูดเชี่ยแรงหนาเนี่ย
I'm the good boy.
คือผมจะกลับมาเล่น Free Fire ในปี 2568 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็ยังสนุกอยู่ไหมยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัดสินเหมือนกันว่าผมจะได้ทำคลิปต่อไปไหม แล้วก็จะดูผลตอบรับด้วยไงว่าน้องๆเนี่ยให้ผลตอบรับคลิปนี้ดีขนาดไหนแต่ผลตอบรับคลิปนี้ดีเดี๋ยวเจอกันยาวๆเลยครับ Free Fire เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอลองเล่นโหมดปกติก่อนละกันก็คือกระโดดร่มปะใช่ไหมผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะอุ้ย เอาตัวรอดมาตายเดิมแต่ความสนุกเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นว่ายังสนุกเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวผมจะลงที่เมืองพีคเลยนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบอะไรพีคๆโหมีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นคนละ แตก วิเดี๋ยวนี้ปืนนี้มันยิงดีขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมว่าผมเจอของแข็งเข้าให้ละ
Double kill.
มาดิ กูแตก อะไรอะคือเกิดได้อีกเหรอ คือยังไงอะทำไมผมยังเกิดได้วะ ไม่เป็นไรมันเกิดได้ก็เกิดวะ วินากระปุกเอาอาวุธไม่พร้อมอย่าไปวัดกันมาเลยนี่คืออะไรวะเนี่ย คือผมก็พูดตรงนะผมไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วอะแบบ นานจริงนานจริงตอนแรกก็พอตามทันอยู่นะว่าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างต้องใช้ปืนอะไรถึงจะได้ ไอ้นี่นี่หว่าที่ยิงเราอะทุกคน ผมจะปล่อยมันไปก่อนเพราะว่าอาวุธเราไม่พร้อมนะ เดี๋ยวค่อยไปเอาคืนมันภายภาคหน้ามึงเจอกูแน่อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เรารับไปก่อนนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะเว้ยคือพูดตรงเลยว่ายังงงๆ อื่นๆมึนๆเหมือนกันแต่ปืนนี้ดีนะก็ในคลิปนี้นะเผื่อน้องๆอยากจะมาเล่นด้วยกันนะครับหรือว่าอยากออกคลิปด้วยกันก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้ได้แล้วก็แบบว่าอยากเล่นด้วยกันหรืออะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เผื่อคลิปหน้าเอามาสอนพี่เล่นหน่อยอันนั้นคืออะไรวะ เฮ้ยผมวางไอวอลไม่ได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ยผมวางไอวอลไม่ได้ไม่ใช่หรอกทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เราใหม่นะครับไอ้น้องนิ้งมาล้มว่ะแม่งล้มเราจริงเฮ้ยแต่จะบอกว่าสนุกนะทุกคนถึงแบบว่ามันจะนานแล้วอะผมก็ยังรู้สึกว่าสนุกนะยิ่งตอนเล่นอยู่ช่วงนึงผมก็ติดนะตอนแบบเกมมันออกมาใหม่ๆเลยอะตั้งแต่แบบว่า ยุคไอ้อะไรนะยุคที่แบบไม่มีอะไรเลยแค่วิ่งเก็บของแล้วก็ไล่ยิงไม่ได้มีอะไรโอ้โหเอาละยั่วหน้ายั่วตาคือจะเป็นวัยรุ่นสายฟรีนะครับส่วนรหัสนี้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นรหัส
Don't believe Shiro.
ที่
When it comes to the Garcias,
ผมเนี่ย ซื้อมาอีกทีนึงครับซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่วะในราคา500มั้งเหมือนจะเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วยนะมาเดี๋ยวรอบนี้จะมาแก้มือนะครับทุกคนคือเราเพิ่งกลับมาเล่นไงคือมันก็เป็นธรรมดาใช่ปะล่ะ
I'm the good boy.
มา เนี่ยน้องๆเนี่ยใครเก่งๆเนี่ยแบบว่าจะมาเล่นด้วยกันได้นะมาสอนพี่เล่นหน่อยดิน้องคือแบบว่าพี่แบบ อยากเป็นตัวตึง Free Fire บ้างว่ะวัยรุ่นอยากจะเป็นอันดับหนึ่งของ Free Fire อ่ะเป็นไปได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดอะไรเพ้อเจ้อเหลือเกินกู มาเดี๋ยวแก้มือตอนนี้แก้มือ เมื่อกี้นี้มันไอ้นี่ไม่ได้ไงวาง ice wall ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวรอบนี้ลงที่ไหนดีดูแผนที่ก่อน วู้ เอาจริงแผนที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่เยอะหรอกแต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยน มันดีขึ้นมันดีขึ้นลงพีคอีกปะ หรือเราลงนี่ไหม พีคนี่มันจะพีคไปปะเอาไงดีวะรอบนี้ที่หนึ่งแน่นอนรอบนี้ที่หนึ่งแน่นอน ต้อนรับการกลับมา อ๋อเดี๋ยวนี้ลงปุ๊บมีปืนให้เลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องวิ่งไล่ต่อแล้วเหรอ โอเคถือรอเลยอะคือพร้อมเสิร์ฟอะ แต่จริงๆผมเองก็ชอบนะสนุกดี เมื่อก่อนนี้ชอบมาก แต่เดี๋ยวช่วงหลังนี้ไม่ได้เล่นเพราะว่า stream หลายเกมไง ก็สามารถมาดู stream ได้นะครับในช่องโชกุนโชไรดีใน TikTok นะ ไลฟ์เกมรถทุกวันอ่ะซิ่งแว้นทุกวันอ่ะมาดูได้นะกระบะซิ่งรถเก๋งซิ่งอะไรเงี้ยมาเจอในไลฟ์ได้ครับ รอบนี้ผมจะไม่พลาดละ ว่าแต่วาง ice wall ยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเคได้แล้วได้แล้วทุกคน เฮ้ยไม่เจอแต่คนตึงๆวะ มาดิ นี่ไง โอ้โห ลองของอะเขาดูถูกเราเกินเว้ย คือยืนแบบยืนเบ้าเลยอะเป็นไง ก็พอตึงไม้ตึงมือกระโดดยิงได้ไงประเด็นอะมันคืออะไรวะน่ะ เดี๋ยวตรงนั้นค่อยว่ากันผมเอาของก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหมานะไอ้นี่หมาเลยนะ ผมเอาปืนกลดีกว่าผมไม่อยากเล่นลูกซองละ ได้ยินเสียงรถปะ มันลงรถปะ โอ้โห มันคมมันคมไอ้นี่มันคม มันมาแล้วมันมาแล้ว ผมโดนแน่เลยว่ะผมโดนแน่เลยว่ะ ผมโดนแน่เลยว่ะ
Double kill.
โอ้โหลองของอ่ะมันวิ่งล่าผมยังกับผมเป็นไก่อ่ะ แหมพ่อคุณมันจะง่ายไปเปล่า เห็นผมเป็นไก่หรือไงเนี่ย ขับรถมาถึงปุ๊บจอดจะเอาผมเลยเป็นไงเจอของจริงเจอของจริง ดันๆแบบนี้ผมเก็บหมดอะตอนนี้ครับเหลือ29คนนะผม กำจัดไป2คนนะสายห้าวสายห้าวสายห้าวล่วงไป2คือแม่งคือมันรู้ปุ๊บมันจอดรถยิงปั๊บอะ โดนสวนไง คือคิดว่าเราไม่เป็นมวยนะครับเราก็พอเป็นมวยอยู่เราก็พอเป็นมวยอยู่เห็นอย่างนี้คือในคลิปนี้ผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะเพราะว่า <laughs> พูดตรงๆเลยว่าต้องปรับตัวเหมือนกันแต่ก็เล่นสนุกนะเล่นสนุกขึ้นเยอะอะทีนี้ผมยังให้ work อยู่นะมันสนุกเพราะกูยิงได้นี่แหละเอ้ย
Triple kill.
เจอพอดีเจอพอดี เมาส์มันรวนๆยังไงไม่รู้ว่าเมาส์มันแบบสลวนสลวนโหนมาจากไหนไม่รู้วงบีบนะครับเราก็ขยับเข้าไปชั้นเชิงไม่ต้องมีอะไรมาก เอาแล้ว อุ้ยเกือบแตกคือให้เขาประทานไปก่อนตอนนี้ อุ้ยอะไรจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยวะ จะปั๊มยาไม่ได้ ปั๊มยาทันไหมเนี่ยปั๊มยาก่อนนะ ผมออกไปเจอแน่เลยว่ะ
Quadra kill. Dominating.
ผมจะรอดไหมเนี่ยมีรถตุ๊กๆมีรถตุ๊กๆ ไปแล้ว กูตายผมเกิดอยู่ เอาเกมไปเลยเนี่ย เอา ทุกคนผมควบคุมอะไรไม่ได้ตอนนี้ เรียบร้อย คือคอมมันนะ โอเคจบครับ จบบริบูรณ์ อุ้ยแต่มันเลยเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปเลยละกันผมจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอพูดเลยนะว่าในปี 2568 เนี่ยยังสนุกอยู่นะตัวผมเองเล่นก็ยัง happy ยังสนุกนะแต่แค่ว่าคอมผมเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยจะเล่นผ่านมือถือเล่นผ่าน iPad ที่ผมถนัดนี่แหละแต่คือเวลาแชร์จอเนี่ยภาพมันไม่ชัดนะมันก็กระตุกด้วยก็เลยลองโหลดเล่นในคอมเพราะว่าน้องๆก็แนะนำมาให้เล่นในคอมว่าสนุกกว่านะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาลองเล่นดูก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ที่1ไม่ได้เอาที่1มาให้แต่ก็ได้ช็อตเทพๆอยู่เนาะยังไงก็อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปอยากให้ผมใช้ปืนอะไรในการเล่นก็คอมเมนต์ไว้ได้พี่ๆน้องอยากเห็นคลิปอะไรใน Free Fire หรือทำอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าอยากได้ตั้งค่าเทพๆหรืออะไรที่มันจริงจังขึ้นเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันไว้ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะทุกคนขอบคุณทุกคนมากฮะไว้เจอกันนะเว้ยวันนี้ขอพักแค่นี้แหละนอนแล้ว <laughs> ชีวิตถือว่าเป็นการต้อนรับกันกลับมาเนาะจะปีใหม่พอดีเกมนี้ยังสนุกฮะ happy happy เอาจริงทุกเกมอะถ้าเราเล่นแล้วเรา enjoy อะไม่ว่าเกมไหนก็สนุกครับเอาเป็นว่า enjoy is my life happy ending ครับผม